นี่อยู่วันนี้อยู่ในช่อง Noobs Game ที วี นะครับ วันนี้จะมารีวิวคาโกดี้เอ้ยคาธรรมดานะครับ พอดีคนนี้เขาคนนู้นนะครับเขาให้คามายืมรีวิวนะครับ เป็นคานอนนะครับ ไม่มีนิสัยเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ตันก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนอัพตันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็อัพตันแล้วนะครับ นี่นะครับ stat เดี๋ยวเราต้องรีตัวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมรีตัวก่อนนะ เดี๋ยวตัดไปตอนเรามาตรง dummy เลยนะครับ นี่ก็คือคนที่ให้คาเรามารีวิวนะครับ ต้องขอบคุณคนนี้มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ skill E นะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ก็ไม่นานมากนะครับ skill R ไม่มีนะครับ skill T ดูดเลือดนะครับ แล้วก็ skill Z ก็เจ็ดสิบกว่านะครับ skill F ฟันรัวๆนะครับสอง skill H ก็ไม่แน่ใจ damage ครับ สำหรับคาก็มีไม่มากนะครับ ผมน่าจะไม่ไปตีบอสให้ดูนะ คลิปวันนี้ก็น่าจะสั้นๆนะครับ ไม่น่ายาวมากนะครับ <coughs> แล้วฝนมันก็ตกด้วยผมกลัวเสียงมัน จะคลิปมันจะไม่มีนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามช่อง Noobs Game ที วี ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่าเพื่อนเขาบอกให้กด F นะครับ รอ skill แป๊บครับ กด F แล้วนะครับ ก็สองรัวๆนะครับ โอ้โอ ก็นี่นะครับ skill F นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตีโจทาโร่ธรรมดาให้ดูนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตี เอ่อ โจทาโร่คุดคุดโจโจทาโร่พีโฟนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ มันอาจจะแปลว่า ภาคนะครับ แต่ผมก็จะมาตีให้ดูนะ เราต้องรีบทำหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรใช้คามาตีอะไรกับเจ้าพวกนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันโหดมากเลยนะครับ ขอเตือนนะครับ มันโหดมากเลยนะครับ แล้วก็ใส่ skill รัวๆเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ เราก็ใส่ skill รัวๆเลยนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ ควรกด T หรือ Z ตามนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สอน combo นะ ผมแค่ทำตามที่ผมเล่นเฉยๆ โอเคนะครับ บอสโจทาโร่ก็ตายแล้วนะครับ ผมไม่รู้จะรีวิวคาอะไรให้ได้ คลิปที่นานกว่านี้นะครับ เพราะคาตัวนี้ก็ไม่สามารถสู้ บอสโจทาโร่ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว เอาไงดี เดี๋ยวผม ผมขอคิดหาคอนเทนต์แป๊บหนึ่งนะครับ